สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะ เราอยู่กันในเกม Painscape House of Horror นั่นเองแน่นอน เราจะลองมาเล่นดูว่ามันจะน่ากลัวหรือเปล่านะครับผมมีให้เลือกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นโกนหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ ภาษาอะไรครับผมอ่านไม่ออก ซึ่งแน่นอนผมจะเล่นเป็นระดับง่ายก่อนแล้วกันท่านผู้ชม ลองมาดูนะครับว่าเกมนี้มันจะน่ากลัวแค่ไหนนั่นเองนะครับผม นี่ไง จะเจอมันหรือเปล่าวะ เฮ้ย ขอดูก่อนนะครับว่ามันจะมาทางไหน ไป มันจะมาตรงไหนวะ ขอดูก่อนแล้วกัน ผมรู้สึกขนลุกจังเลย ว้าย นู่นไง โอ้ มาครับท่านผู้ชม มันมาแล้ว เฮ้ย ตายเถอะ หาที่ไปยังไง หมู อุ้ย มันจะมา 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 เชื่อไหมครับ โอ้ย ตรงนี้ท่าดีทีไม่ดีเลย เฮ้ย นู่นอะไรวะทำไม มาอะไรวะ โอ้ เฮ้ย อะไรวะ ให้ตายเถอะพระเจ้า ผีหลอกนั่นเอง เฮ้ย เฮ้ย ขนลุกครับท่านผู้ชม ขนลุก ขนลุก นู่นนู่นนู่น ขอดูสองทางเลย มาตรงไหน มาตรงไหน บอกสิ บอกหมอที ว้าว ดูบรรยากาศของบ้านของมันดิครับ จะเจอมันหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้ จะแวบห้องนี้ ว้าว มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันถือขวานด้ามหนึ่งมาเลยครับท่านผู้ชม โอ้ย โอ้ย งานงอกแล้วไง งานงอกแล้ว เฮ้ย ตายเถอะ ผมต้องรีบวิ่งซะแล้ว ลง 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 ทำไงวะท่านผู้ชม ผมต้องทำยังไง ผมถึงจะรอดจากไอ้หมอนั่นได้ อ๋อ ห้องใต้ดินวะเนี่ย น่าจะเป็นห้องใต้ดินหรือเปล่าวะ ห้องนี้ โอ้ย มืดจังเลยอะ มีปืนไหม ขอปืนเถอะ กระสุนปะวะ เฮ้ย กระสุน กูว่ามีปืนให้กูเล่นแน่เลย มันยังล็อกอยู่ ปืนนี่ขอสักทีดิ ขอเถอะ ขอปืนเถอะ นะ ขอนะ แวบ มีอะไรปะ มีอะไรปะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอะครับ นู่นไง นู่นไง มันมา โว้ยมาแล้วโว้ยท่านผู้ชม อ๋อนู่นไงประตูก็เปิดได้ด้วย เฮ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะว้า เอ้ยแม่ช่วยด้วยครับ เฮ้ยเร็วชิบหายเลยครับท่านผู้ชมให้ตายเถอะ โอ้จังหวะนี้ครับหนีอย่างเดียวครับผมไม่หาทางออกมาแล้ว นู่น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  นู่นขอดูก่อนไอ้ตรงที่พอเราเปิดเมื่อกี้มันมีอะไรหรือเปล่าวะท่านผู้ชม ขอดูนะขอดูนะเฮ้ยศพ มาเข้ามาในห้องศพ ทางออกของร่างกายกูอยู่ไหน มันจะมาปะวะ โอ้ my god เฮ้ย เฮ้ยกับดักปะวะ กับเสร็จกูแล้ว เสร็จกูแล้ว เสร็จกูแล้ว เสร็จกูแน่ มึงเสร็จกูแน่ หรือว่ากูจะเสร็จมันวะให้ตายเถอะ ไปยังไปยังไปหรือยัง ไปหารือ อาจจะไปแล้วก็ได้ นี่มโนเอาเองนะนี่ มโนเอาเอง มโนเอาเองชัดๆเลย ต้องวางกับดักมันยังไงดีวะท่านผู้ชม เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยให้ตายเถอะพระเจ้า ผมต้องวางกับดักมันตรงไหนสักที่หนึ่งแล้วแหละ แล้วผมจะต้องล่อมันมาให้โดน นู่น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  นู่น เอ้า กับดักควรวางไว้ยังไงล่ะครับว้า นู่นนู่น โอ้ย โอเค โอเคโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจซึ้งเลยโอเค เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบเกมนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy นะครับผมคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ